วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในการนี้เสด็จพระราชดำเนินไปด้านหลังฐานชุกชีขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงสงพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตรจากเจ้าพนักงานทรงสงพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงรับผ้าขาวจากเจ้าพนักงานซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วทรงสวมมงกุฎประจำฤดูฝนถวายที่พระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ที่ข้างฐานชุกชีทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรชุบพระสุคนในโถแก้วแล้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำ และจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปที่ฐานชุกชีทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงคมและทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศหน้าธรรมาสศิลาเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระมหาสังเพชรน้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทรงรับพระมหาสังเพชรน้อยและสงที่พระเศียรแล้วพระราชทานน้ำพระมหาสังเพชรน้อยแก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นพระราชพิธีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพระราชพิธีด้วยพระองค์เองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทั้งสามฤดูโดยปีนี้ตรงกับวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับเครื่องทรงสำหรับฤดูฝนทรงอย่างห่มดองใช้ทองคำทำเป็นกาบจำหลักลายทรงเข้าบินประดับมณีต่างๆเมื่อประกอบเข้ากับองค์พระแล้วก็เหมือนพระทรงอย่างห่มดองหรือเฉวียงบ่าพระศกศิลาภรณ์ทำด้วยทองคำลงยาสีน้ำเงินแก่ปลายพระเกศาที่เวียนเป็นทักษิณาวัตรประดับด้วยมณีเม็ดย่อมๆทั่วไปพระรัศมีลงยา จากนั้นพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์กับทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์แก่ข้าราชการที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถพราหมณ์เบิกแว่นเทียนครบสามรอบแล้วเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการแล้วทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในครั้งนี้ด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาในการนี้ทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ทรงถวายพุ่มเทียนบูชาพระพุทธชินสีพระประธานพระอุโบสถทรงถวายพุ่มเทียนและทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์พระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสและพระรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์แล้วเสด็จขึ้นบนฐานชุกชีทรงถวายพุ่มเทียนทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาห้าสิบพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงถวายพุ่มเทียนทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จลงจากฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธชินสี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงถวายพุ่มเทียนแด่สมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารและจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระเจดีย์หลังพระอุโบสถทรงถวายพุ่มเทียนและทรงจุดธูปเทียนบูชาพระบรมสารีริกธาตุเสด็จออกจากพระเจดีย์ไปยังพระวิหารพระศาสดาทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ทรงถวายพุ่มเทียนแล้วทรงจุดธูปเทียนบูชาพระศาสดาทรงพระดำเนินไปด้านหลังพระศาสดาทรงถวายพุ่มเทียนทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธไสยาแล้วทรงถวายพุ่มเทียนทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธชินสีจำลองณพระวิหารเก๋งด้านทิศตะวันตกก่อนจะทรงพระดำเนินไปยังพระวิหารเก๋งกลางทรงถวายพุ่มเทียนแล้วทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธวชิรญาณพระพุทธปัญญาอัคคะพระพุทธมนุษยนาคสำหรับวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่พระสงฆ์จะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาสามเดือนตามพระวินัยบัญญัติไม่ไปค้างแรมที่อื่นโดยเริ่มนับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือน